ว่าอนาคตของเขาอะ
ใช
ใช่
ในเส้น่ทางลูกทุ่งในเรื่องของการจ้างงานในเรื่องของอนาคตของครอบครัว
มันรออยู่แล้ว
อืม
ใช่แล้วค่ะ แล้วเนี่ยแหละค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของทุกๆท่านเนี่ยนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์ฟันฝ่าอุปสรรคกันมาขนาดนี้ ได้รับความสำเร็จขนาดนี้ แต่ละคนจะรู้สึกยังไงนะคะ ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้น <laughs> เชื่อว่าพี่ๆทั้งสองคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยที่ยินดีกับตัวเอง แล้วก็ยินดีกับ ครอบครัวที่แบบเห็น เรามาถึงจุดนี้แล้วค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
ทุกๆอย่างที่เรา หมั่นทำมาครับก็คือเพื่อวันนี้ครับเพื่อที่จะได้เป็นศิลปินแล้วก็ยิ่งได้มาเซ็นกับแกรมมี่โกลด์ซึ่งถือว่าเป็นที่สุดของชีวิตจริงๆครับ
ก็รอวันนี้มา นานมาก แล้วก็ ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่สู้มาก็เพื่อวันนี้ นะครับ เป็นความฝันที่อยากจะอยู่บ้านหลังนี้ แล้ววันนี้สิ่งที่ตีเคยพูดไว้ว่าการที่ใช้นามสกุลแกรมมี่โกลด์มันโก้ วันนี้ตีก็ได้ทำได้แล้ว
ยังไงน้องเล้งก็ขอขอบคุณนะคะ ทางรายการศึกวันดวลเพลงนะคะ ทางช่องวันและบริษัทแกรมมี่โกลด์นะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรามาถึงตรงจุดนี้ได้ แล้วก็มาถึงการเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะคะยังไง
นอกจากนี้นะคะยังมีแชมป์คนอื่นๆ จากรายการศึกวันดวลเพลงอย่างอายปาลิตา ส้มพฤกษาและเจมส์จตุรงค์นะคะ ที่ได้เข้าร่วมเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ด้วยเช่นกันค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยนะคะกำลังจะมีผลงานอัลบั้มในโครงการน้องใหม่ไต่ดาว
อืม
2 ร่วมกับศิลปินน้องใหม่คนอื่นๆ ของค่ายแกรมมี่โกลด์ให้ได้ติดตามกันในเร็วๆนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นซิงเกิลใหม่อะไรแบบนี้นะคาด
อื
ใช่
ว่า
ม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้โหแค่ได้อยู่ในสังกัดนี้ก็แบบหัวใจพองโตแล้วอะค่ะ
สบายแล้ว
เมื่อกี้ยังนั่งพูดคุยกันอยู่เลยเนาะว่าโอ้โห
สบายแล้ว
การได้เป็นนักร้องลูกทุ่งนี่ถือว่าเป็นโอกาสทองของชีวิตเลยเนาะ
ใช่งานไปได้ทุกงานไปได้ทุก
โอ้ ใช่ครับ
เขาเรียกว่า
ทุกที่ทุกจังหวัดทุกภาค
โอกาสอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่มีหมด
อืม
ทุกรูปแบบจริงๆงานจ้างของศิลปินลูกทุ่งอ่ะ